สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่คือมิสเตอร์เค บ้านบางบัวทอง <laughs> นี่มิสเตอร์บอมครับบ้านหนองแขมกู้ภัยหนองแขมเข้ามาหากู้ภัยบางบัวทองแล้วนะครับ นี่มิสเตอร์แมนกู้ภัยอัมพวา
อยู่มานานแล้วครับ
อยู่อยู่บนหลังคาบ้านอ่ะคุณนั่งอยู่บนหลังคาบ้านไปไหนไม่ได้ข้างล่างอ่ะ
อยู่นะ
เล่นต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้น้ำไอ้นี่เขาจะไปของตู้ชุมสาย
อ๋อ
พี่เมื่อวานได้ปลาหมอตวงปลาดุกปลาดุกแม่งก็หลุด
ที่นี่คือลาดประดุกครับ
เราลืมเราลืมไปว่าเราไอ้ตกกุ้งมาตก
นี่ไงดูดิเนี่ยเขาดักอยู่เนี่ยครับ ยกขึ้นดูดิเพียบเลยมั้ง
ปลาหมอ
มันเห็นแต่เรือไอ้เนี่ย ไอ้นี่มันสูงนะ หอกมันสูงนะ
หายง่ายเลย
ไอ้นี่ติดเครื่องได้ไหมรุ่นอย่างเงี้ย
ได้
ฮะ
ขอติดเครื่องได้ไหม
ส่วนมากใช้เครื่องเครื่องเจ็ตนะครับ
ติดได้เนี่ยติดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวร่วมการทางถึงเช็ดแล้ว
ชูมือเลยนะคุณแมนเดี๋ยวไปให้ดู YouTube เปิด YouTube ดิพิมพ์ว่านุอัมพวา ไปเจอของพี่เคแน่เนี่ย พิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลยพี่บอม
เอาลิงก์มาโพสต์ไง
นุอัมพวา จัดไป
และตอนที่จะล่มเมื่อกี้ไม่ยอมถ่าย
โอ้โหเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำแน่กินนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่นุอัมพวานะครับ จัดไป
เดี๋ยวจะไปทำออฟฟิศอยู่ที่อัมพวาแล้วครับ
นี่ เออตั้งออฟฟิศอัมพวาเลยพี่เคน้ำไม่ท่วม ไกลหน่อยแต่ว่าเล้าใจ
น้ำน้ำทะเลหนุนก็ไปหมดแล้ว
เฮ้ยบ้านเราไม่ร่ำได้บ้านเราไม่
ไม่ต้องรอน้ำท่วมหรอก
ใช่ถูกต้อง
น้ำท่วม
นี่สบประมาทอัมพวาใช่ไหมเนี่ย ฮะ
สารยาไปถึงไหนแล้วอะ
ฮะ
น้ำไปถึงตรงไหนแล้ว
ทางรถไฟครับ
ตรงโรงพักกันเหรอ
ทางรถไฟครับ
รอข้ามไปเป็น
รอข้ามมาที่ดอนอยู่ กลับไปไม่รู้จะไปไหน
นี่ยังไหลแรงอยู่เลยข้างหน้ายังไหลลงตุมตุมเลยมันข้ามที่ข้ามถนนตรงหน้าวัดอะไอ้หน้าภาษาสามอะ
ตู อืม
คันทวีอ่ะเยี่ยทุ่มหัว
เหรอ
หน้าประตูอ่ะ ตำรวจต้องไปเฝ้าอ่ะ
ใช่ น้ำท่วมครับโอ
เมื่อกี้ผ่านมาไอ้คน้นี้อยู่ตกบ่อเล่นน้ำอยู่หน้าวัด
ว้าว เล่นคลื่นครับเล่นคลื่น
ไอ้เครื่องเบนซินมันเข้าเครื่องอะดับอะ รู้ว่ามันดับแต่มันดับแต่น้ำไม่เข้าเครื่องแน่เลยนะถ้าท่ออยู่สูงนะไม่ดูแล้วนะ
หัวเทียนมากกว่า
ฮะ คุณเทียนไม่เป็น